สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวมีดนะครับ โบวี่นะครับผมซอง kydex มีที่ล็อกเข็มขัดด้วยนะครับ ใบมีดนี่นะครับ11 นิ้ว มีกาดนิ้วนะครับด้ามไม้ชิงชันลายสวยงามมาก เหล็ก 440C นะครับสันหนา 4 มิล รับคมไปพร้อมใช้งานประมาณนี้นะครับ เฉียบๆเลยนะครับผม 440C ต้านสนิมนะครับส่งชุดโรงงานค่าความแข็ง 59 HRC นะครับผม ไปพร้อมซอง kydex นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่ลูกค้านะครับท่านใดสนใจสั่งทำสเปคนี้ 5,800 บาทนะครับผม